สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่นะที่บ้านปอกเวียงงามเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์เจ้าของกากาแฟเจ้าของชากาแฟกันนะที่เขาปลูกว่าเป็นไงครับผม
ครับผม
นาวีฮะ
แนะนำชื่อกันเนาะว่าผมชื่อนายสมพงษ์พรหมเปงผู้ปลูกกาแฟบ้านป๊อก
ใช้ตัวนี้ ฮะ
หมู่ที่หนึ่งตำบลห้วยแก้วอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ ครับผมปลูกกาแฟมาได้ประมาณห้าปีแล้วที่ผมปลูกนะ แต่ละแปลงแต่ละแปลงเนี่ยผมจะปลูกเสริมทุกปีทุกปี แต่ผมผมมีตัวเนี้ยตัวเก่งเนี่ยมาช่วยมาช่วยในแปลงผมอ่ะ ผมพ่นแล้ว ทำให้กาแฟติด ติดลูกดกมากเลย สังเกตว่า เม็ดกาแฟจะจะเป็นเป็นเกรดเดียวกันหมด
หน่วยเยอะอะ
หน่วยเยอะแล้วก็เวลาสุกจะสุกพร้อมกันเพราะตัวเนี้ยไกรสร พรีเมียมออร์แกนิกเนี่ย พ่นแล้วไม่อันตรายกับคนผู้พ่นแล้วหรือไม่อันตรายกับต้นกาแฟ เพราะ เพราะเรา
มีมัน
เพราะมันเป็นภูมิภูมิคุ้มกันให้กับคนที่เราไม่ใช้เนี่ย ผลผลิตมันไม่มีน้ำหนัก ตอนเนี้ยมันมีน้ำหนักเยอะต้นบางครั้งได้ได้ค้ำไว้เนี่ยอย่างตัวเนี้ย จะจะใช้ไม้ค้ำแหละมันถ้าลูกมันโตอย่างนี้จะต้องใช้ไม้ค้ำมันต้นมันจะรับหน่วยไม่ไหว ก็ต้องช่วยมันนะ
แล้วไงเรื่องแมลงครับผม
แมลงก็ไม่ไม่มีรบกวน ยาสารพิษอะไรก็ไม่ได้พ่นเราใช้ตัวเนี้ยมันป้องกันในตัวมัน มันเป็นภูมิคุ้มกันของพืชได้ดีที่สุดเลย สอนตัวเนี้ย